ลูกคุณเรียนไม่เก่งก็รวยได้ ถ้าพ่อแม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบวิชาความจำ ผมก็เลยศึกษามาตลอดเลยว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาจะต้องรวยหรือคนประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้เขาจำเป็นต้องเรียนเก่งจริงไหมนะครับ แล้วผมก็พบว่ามีคนที่เป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถเอาไปคิดนะครับ แล้วก็ลองสำรวจดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีจริงไหมที่คนที่เขา มีปัญหาทางสมองเลย มีปัญหาด้านการเรียนเลยเขาเรียกว่า dyslexia โรค dyslexia เนี่ยแปลเป็นไทยง่ายๆ คือ อ่านหนังสือหรือคำศัพท์ยากๆแล้วไม่เข้าใจ คำเทคนิคต่างๆนะครับหรือคำศัพท์ที่มันเป็นคำศัพท์วิชาการเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเช่น ผู้ก่อตั้งอีเกียนะครับหนึ่งในบริษัท เฟอร์นิเจอร์ ดี ไอ วาย ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกับ มหาเศรษฐีอันดับสองของโลกนะครับ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Virgin V I R G I N นะครับลองไป search ใน Google ดู จะรู้เลยว่า สองคนนี้รวยมากรวยมหาศาลมากเลย แต่มีปัญหาเรื่องการอ่านหนังสือทำให้เขาไม่สามารถเรียนหนังสือจนจบได้เหมือนคนอื่น แต่วิธีการก็คือเขาเลยปรับใช้โดยการที่เนื่องจากเขาไม่สามารถเข้าใจคำศัพท์ยากๆ หรือสมการยากๆทางคณิตศาสตร์ได้ เวลาที่เขาสร้างธุรกิจขึ้นมา เขาจึงใช้สมการทางคณิตศาสตร์แค่บวกลบคูณหารแค่นั้น ไม่มีแคลคูลัสไม่มีอะไรที่มันแบบต้องถอดสูตรยากๆ ส่วนเวลาที่เขาสร้างธุรกิจเขาจะใช้คำศัพท์ที่คนทั่วไปเข้าใจ ไม่มี technical term ไม่มีคำศัพท์ยากๆที่เขาใช้กันในวงการ พอคุณพ่อคุณแม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นอย่าปิดฝันลูกเพียงเพราะว่าลูกเรียนไม่เก่ง อย่าบอกว่าลูกเนี่ยไม่มีความสามารถเพียงเพราะว่าเกรดเฉลี่ยเขาไม่ดี เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับเจ้าของอีเกีย เจ้าของแบรนด์ Virgin ก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจเขานะครับ แล้วบอกว่าเขาสามารถทำได้ ผลสุดท้ายวันหนึ่งเขาจะสร้างอาณาจักรธุรกิจของเขา เขาจะเติบโตในหน้าที่การงานของเขานะครับ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องได้เกรดเฉลี่ยสูงก็ได้ ดังนั้นรักทุกๆคนนะครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนรู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องยัดเยียดว่าลูกจะต้องเรียนเก่งเสมอไป แต่ลูกจะต้องมีหนึ่งอย่างคือ ลูกจะต้องไม่ยอมแพ้ สิ่งที่พ่อแม่สอนได้เลย ไม่ว่าลูกคุณจะเรียนเก่งหรือไม่เรียนเก่งคือ ให้กำลังใจเขาแล้วบอกเขาว่าอย่ายอมแพ้ลูกทำได้ ทุกสิ่งที่ลูกฝันลูกทำได้ แล้วพบกันกับความรู้ดีๆแบบนี้นะครับกับหมอทีมนะครับในคลิปหน้าส่วนใครก็ตามชอบความรู้แบบนี้ก็สามารถแชร์ได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าความรู้เหล่านี้จะทำให้คุณพ่อคุณแม่สร้างลูกเราซึ่งเป็นคนที่อาจจะมาขยับประเทศไทยในวันข้างหน้าด้วยกันครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ